ครับตรงนี้นะครับ1 2 3ดูครับ1 2 3โอเคครับ
เนี่ยที่พี่เขายอดอยู่แล้ว
แต่ว่าของ พยาบาลหมอจิตอาสาในประมาณ200กว่ากล่องทุกวัน อันนี้เป็นหลักเลยโคนหัว12นี่ไม่พี่ไม่มาแล้วเข้ามาแล้ว พันคอ โน่นครับด้านโน้นเลยฮะอย่างละ5เลยฮะ50ใช่ไหมพี่เมื่อกี้ ใช่ไหมถูกต้องไหมบอกว่าของเราขึ้นรถเลย คนเรียกกันนะ
โอเค
เห็นไหมเห็นไหมครับแป๊บนึง เอาพี่เอ็มถ่ายด้วยเดี๋ยวนะ กองพิธีการ ที่มาช่วยก็ไปแจกจ่ายแก่ผู้ที่เดือดร้อนในเขตเทศบาลเมืองนครสงขลาทุกๆวันที่ทุกๆคนที่ได้มาร่วม บำเพ็ญบุญอันเป็นกุศลใหญ่ในครั้งนี้กันทุกๆคนขออนุโมทนากันทุกๆคนเจริญพร ศูนย์โควิดเขียนว่า
เอามาเอาไปเลยเยอะก็ได้ลูก 2 4 6
วัดไทรงามสงขลานี่ได้ทำการเปิดโรงทานสนองพระดำริเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชซึ่งทุกวันเนี่ยเราจะได้ปรุงอาหารทุกวันเพื่อที่จะทำอาหารอย่างดีไปถวายแก่พระสงฆ์ทุกวัดในเขตเทศบาลนครสงขลาและก็ที่สำคัญเนี่ย เราปรุงอาหารอย่างดีเนี่ยไปให้คุณหมอคุณพยาบาลที่โรงพยาบาลเมืองสงขลาทุกวัน และก็จัดส่งไปยังศูนย์โควิดจังหวัดสงขลา คือที่สวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์ซึ่งเป็นโรงพยาบาลมอสาขา2เป็นที่ที่คุณหมอคุณพยาบาลทำงานแนวหน้ากันอยู่ แล้วก็เราจะได้ส่งอาหารอย่างดีเนี่ยไปวันละ50กล่องทุกวัน แล้วก็อาหาร อีกบางส่วนก็ส่งไปให้จิตอาสาที่เป็นอสม.ที่เย็บหน้ากากเพื่อใช้แจกพี่น้องชาวบ้านในเขตเทศบาลนครสงขลาทุกวัน นี่เป็นภารกิจที่วัดไทรงามได้ทำทุกวัน ส่วนอาหารอีกส่วนใหญ่ก็แจกจ่ายชาวบ้านที่เดือดร้อน และก็ประชาชนที่ ได้รับความเดือดร้อนในช่วงนี้ ซึ่งเมื่อเวลาผ่านมา ยาวนานเนี่ยชาวบ้านก็ยิ่งเดือดร้อนมาก ปัจจุบันเนี่ยก็มีชาวบ้านมาขอเนี่ยเยอะมากเป็นจำนวนมากทุกวันเจริญพร นี่นะหลวงน้อยอยู่นี่ แค่ข้าวคว่ำนะ มา ถ้าได้เอาไปให้หน่อยนะสัก
ค่ะเนี่ยกำลังเย็บ
5-6 อันนะพอดีเลย
ไม่เนี่ยอันใหญ่แล้วพี่
ไซส์ใหญ่ค่ะ
อันใหญ่แล้วนั่นใหญ่แล้ว
ได้
ใหญ่ค่ะใหญ่
เนี่ยประมาณเนี้ยนะพี่นะแล้วก็สั้นๆหน่อย
ลองดู
สั้นๆหน่อย
เนี่ยตรงนี้ต้องนั่นหน่อย
อ๋อยางยาวไป
ยาว
ยางมันหย่อนไปเราผูกไป
ได้ส่งทุกวันเลยพี่ทำงานกันทุกวันนะ เชิญบอลดิ อนุโมทนาด้วย
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณมากพี่นะ เนติช่วยแจ้งคุณพยาบาลด้วยว่ามีน้ำเก่าน้ำเก่า เข้าให้คุณหมอนะครับ เป็นกำลังใจให้ถ้าจะได้จะเอาเพิ่มอะไรก็บอกวัดเต็มที่ก็ชาวบ้านที่เป็นจิตเราก็ไม่รู้จะทำอะไรให้ก็ช่วยพอที่จะช่วยได้ มาพี่มาพี่พี่มาพี่ มาพี่พี่พี่
อาจารย์เข้าตรงกลางดีไหมให้อาจารย์
เอามา หยิบดู ได้นะพี่สันติภาพ ดี นักข่าวมาด้วยแล้วก็ท่านขอสัมภาษณ์สื่อมาด้วย มาเลยครับ พี่มอบพี่เนติมาพี่เนติมาพี่เนติมาใกล้ๆอาจารย์ ที่รับ เป็นจำ เดินก่อนโอเคครับเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะ เดินก่อน
ในนามตัวแทนของ แพทย์พยาบาลแล้วก็บุคลากรโรงพยาบาลเมืองสงขลาแล้วก็โรงพยาบาลสงขลาทุกคนนะคะขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์นะคะแล้วก็ ท่านคณะผู้สนับสนุนในโครงการนี้ ผู้บริจาคแล้วก็จิตอาสาทุกท่านเลยค่ะ ที่ได้สนับสนุนอาหารมาโดยตลอดทำให้พวกเรามี ขวัญกำลังใจที่ดีในการปฏิบัติงานนะคะแล้วพวกเราก็ จะพยายามทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ที่จะ บริการประชาชนนะคะ แล้วก็จะร่วมกันที่จะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ
ตั้งของก่อนนะครับตั้งของก่อนนะครับ ตั้งให้ก่อนนะครับ
ที่นักข่าวขออนุญาตมาถ่าย ด้วย
ได้ค่ะได้ค่ะ
นะฮะ
ค่ะค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
โน่น
ออนออนออนเอ้ยอย่าชนพระเอ้ย
อาจารย์อาสามาอยู่ อ๋อหรือว่าเขาให้มาอยู่
มาสมัครใจ
อ๋อเดี๋ยวจะเอามาให้ทุกวันไม่ทราบพอหรืออาหารก็จะเป็นเกรดถวายพระหน่อยพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นแซลมอนทอด โยมก็มาบริจาคเราก็ทำให้วัดทำให้อย่างเดียว เชิญพร
ทั้งหมดแล้วก็ ให้คนไข้ด้วยแล้วก็ของเจ้าหน้าที่ที่มาช่วยงาน
ขอบคุณคุณหมอพยาบาล ขออนุญาตครับไม่รบกวนครับ
<laughs>